เหรียญนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้กล่องเดิมๆเลยนะครับผม นี่ครับด้านหลังก็มีตัวอักษรนะครับ อันนี้คือกล่องของแท้นะครับผมซึ่งรุ่นนี้นี่ปลอมเยอะนะครับ เพื่อนๆต้องเล่นกันดีๆนะครับผมอันนี้เรียกว่ารุ่นพินัยกรรม 57 นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับผมจะเป็นหลวงปู่หมุนนั่งเต็มองค์นะครับ แล้วก็ตอกโค้ด3ที่นะครับ นี่ครับผมด้านซ้ายมือก็จะเป็นรูปหนูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านขวามือก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็ปี 57 นะครับ นี่ตอกอย่างนี้เลยนะครับ เหรียญสวยๆครับ ครับ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังครับ จะเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับผม ครับสำหรับจำนวนการสร้างเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สร้างแค่ 3,000 เหรียญเองนะครับผม ครับถือว่าน้อยมากและค่อนข้างหายากนะครับผมต้องบอกว่าของปลอมนี่ทำมากันเกลื่อนเลยนะครับ ซึ่งหาเพื่อนๆต้องระวังเลยนะครับ ศึกษาก่อนนะครับ ก่อนสะสมนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพระแท้นี่มีราคานะครับ ผมเล่นหากันอยู่หลายพันนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับผม